เอาแล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม KN ศูนย์ศูนย์เจ็ด เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการแจกรหัส ROV นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแจกนะครับผมก็ตามเคยนะครับผมใครมาก่อนได้นะครับผมใครมาหลังก็อดนะครับผมถ้าคุณไม่อยากอดนะครับผมก็กดติดตามผมนะครับผมและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ มามาดูกัน นี่นะครับข้างบนนะครับผม K พิมพ์ผิดครับ K N N ตัวเดียวนะไม่ได้ N สองตัวพิมพ์ผิดตัวใหญ่หมดนะครับ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า สี่ เจ็ดนี่นะครับผมด้านล่างนะครับผม K N สองไม่ใช่สองครับ ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า สี่ เจ็ดนี่นะครับผมโหนาคอติดระดับภาคเฉยนี่นะครับผมหน้าที่ผมจะแจกนะครับผมใครได้ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย